เจ้าเล่น300 เจ้าได้แค่ 300 เด้อ 500 ได้ 500
ขึ้นสูงสูง ลงช้าๆ ตกใกล้ๆ ได้หลายๆ เป้าหมายคือรางวัลอึ่งไข่ ขอให้ทีมงานทองภักดีจงโชคหมาน สาม สอง หนึ่ง ไป
ไป
เดียว
ไปได้เหรอ
ไป นิดเดียว นิดเดียว
โยก โยก
นิดเดียว นิดเดียว
โยกใช่ไหม จะเป็นนั่นอยู่
ไป สมควร สมควร โยกครับ
เสือดาวแดงมายังจุดนะครับ
มันหลอกตาซื่อครับ สูงอยู่
องศาคือตัวแปรนะครับ องศาคือตัวแปร ย้อนกลับมาได้มากน้อยส่ำใดเบิ่งกัน จอย
ลากควันออกมา ลากควันออกมาจางๆ
ควันติดบางๆ มาตั้งตากล้องตามไปข้างหลังเลยเด้อ คอยโยกคอยลดระดับเบาๆ ในฝ่าน้ำเงินพื้น
50 400
เบิ่งกันไป
นี่นะครับ ทองภักดีไล่ 400
ไหลซ้ายน้อยๆ คอย 200 ผ่าน
200 ผ่านไปนะครับ
ครับ ความเบามี ลุ้นองศา ลุ้นระดับไปนำ ความเบา
ทองภักดีนะครับ
แต่ว่าหาเกิบได้อยู่แล้ว สบายใจ
280 ผ่านไป
ยังอยู่ในฝ่าน้ำเงิน ครับ เดี๋ยวมาฮอดขาวพี่น้องจังเบิ่งนะครับ
ไปนี่ นี่ เจเลยนี่ นี่ ถึงก้อนขาวไปเนี่ย
ครับ เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วครับ สิมอดผ้าขาวอะไรอีกจักหน้อยหนึ่ง เข้าผ้าขาว มันจะเข้าเป็นกลางๆ ก่อนเลยเด้อ
ก็ได้ 20 หนึ่งไป
ครับ มันจะเข้าผ้าขาวกลางๆ นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันบ่ทันมาฮอดนะครับ คอยพลิกคอยวน
โอ้ นี่
ลดระดับเบาๆ นิ่ม
เป็นยังไงคือบ่
นะครับ สิเข้าขาวๆ กลางๆ เลยนะ
เป็นผ้าขาวนะครับ
เข้าแล้วนะ
ทีนี้ช่องน้ำเงินอยู่ในขาวกับช่องด้านขวาเด้อ ช่องสีเทาๆ นะครับ
ไปทางบ่ถืก
มันสิเบียดฝั่งขวาลงมาครับ ให้ความสนใจมากๆ 50 ผ่าน
350 ผ่านไป
ครับ เบิ่งเด้อพี่น้องนะครับ ให้ความสนใจเบิ่งไปนำกันนะครับ ทางไปไหนเด้อ ครับ ทางนี้ก็พอพาได้อยู่ แต่ก็บ่เต็มร้อยนะครับ แจ้งเลยนะครับว่าบ่เต็มร้อย ครับ มีอยู่ช่องให้ไปเบิ่งนะครับ
ปิดไฟไม่เบิดเลย